ครับ On Tour อี พี แปด นะครับ วันนี้เราก็จะพาไปร้านเก่าในอดีตเนาะทุกวันนี้ก็ยังมีร้านอยู่นะ ก็ถ้าแต่ก่อนเนี่ยเรามักจะถามกันว่าเวลาซื้อไม้แบตหาไม้แบตหรือว่าไม้แบตถูกๆอะไรเงี้ย เราจะไปหาที่ไหนนะครับ หลายเม้นต์ก็จะตอบว่าหลังสนามกีฬาเนาะหลังสนามกีฬาที่ว่าก็คือสนามสุพัชราไสยนะครับ ก็อยู่แถวๆสยามเนาะอยู่แถวๆจุฬานะครับ ก็คือร้านร้านหนึ่งเนาะแถวนั้นหลายคนน่าจะมีหลายร้านนะแต่ก่อนนะนะผมก็ไม่ค่อยได้มาเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็มาเป็น ครั้ง น่าจะครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วมั้งอืมถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้ก็เราก็จะแวะไปร้านเล็กๆร้านหนึ่งนะก็อยู่ข้างหลังสนามสุพัชราไสยเลยนะครับถ้าเดินทางมาก็ลง บี ที เอส สนามกีฬาเนาะเดินลัดข้างหลังสนามมาได้เลยนะครับเดินลัดสนามมาข้างหลังได้เลยก็อยู่ในซอยข้างหลังเลยนะครับร้านนั้นก็คือร้าน Exodus Sport นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าในร้านมีอะไรกันบ้างนะครับของแบดมินตันนะเนาะ ไม้แรกนะครับที่อยากให้ดูเนาะเนี่ยไม้เนี่ยแต่ก่อนโอ้โหดีมากตอนนี้ก็ยังดีอยู่นะก็เป็น อาร์ เอส แอล เอ็ม หนึ่งสาม นะครับ Diamond เอ็กซ์ เจ็ด เนาะสีสวยมากนะ มันจะมีตัวคาร์บอน Special กับตัว Copper นะครับ หลักๆเนี่ยจะอยู่ที่ก้านเนาะ อันนี้เป็นไม้ balance นะครับก้านเนี่ยมันจะมีเทคโนโลยีเอ่อ oval taper อะไรสักอย่างนะ ที่ไอ้ตรงกลางเนี่ยมันจะกวงตันแล้วก็กวงมากขึ้นนะครับมันช่วยในเรื่องของแรงส่งของไม้แล้วก็มีการ control ที่ดีนะครับเป็นไม้กลางๆเนาะตบดี เล่นดีบุกดีนะครับ อันนี้ก็เป็น Mizuno นะครับ Prototype หนึ่งจุดหนึ่ง นะเป็นไม้ที่ พอตีได้นะครับตีดีอยู่เลยแหละเออตัว Prototype หลายๆตัวนะครับ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก็เป็นไม้กลางๆนะครับสเปคกลางๆเนาะ ก็เป็นสวยดีนะเห็นไหมลายมันเหมือนอะไรผมคิดว่า ผมคิดว่าไอตัวตอน อาร์ สิบเอ็ด Pro ออกมาใหม่ๆนี่คือลายอันนี้ชัดๆเลย Mizuno ชัดๆเลยนะครับ อืมดู frame ดิคมไหม frame อย่างคมนะครับไม้นี้เป็นไม้ balance ที่ ตีไวนะครับแล้วก็ตีค่อนข้างดีเนาะ เล่นลูกดาดดีลูกตบก็ดีนะครับ อันนี้ก็เป็น Mizuno รุ่นล่างๆครับ Technoblade อะไรพวกนี้ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นไม้สไตล์ Mizuno ดูดีไซน์เขาก็แล้วกันนะครับ ก็สวยดีเนาะดูดูเรียบร้อยอ่ะ ฉูดฉาดแต่ฉูดฉาดไม่มากนะครับ ต่อมาก็เป็นโกเซนนะครับเราจะไม่ค่อยเห็นในร้านอื่นเนาะอันนี้ก็เป็น Root Armed Titan นะครับน่าจะเป็นไม้ balance แล้วก็ข้างหลังนั่นก็เป็น Root Armed Smarton นะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นไม้ไวนะ ไม้ไวออกกึ่ง balance นะครับ จุดเด่นของโกเซนเนี่ยรุ่นพวกเนี้ยเก่าๆเนี่ย ก็คือไอ้ตรงสีทองทองนั่นนะครับ หรือว่าจะเรียกว่า galvan shaft ก็ได้ มันจะเป็นเหมือน kick point นะครับ ที่ช่วยให้ลูกมันดีดดีขึ้นเนาะ แต่หน้าไม้มันก็ยังคงตัวอยู่นะครับ ด้วยตรงที่ T-joint มันจะคล้ายๆสามเหลี่ยมเออ มันก็เลยทำให้หน้าไม้มีการบิดน้อยลงนะครับ สมัยนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ ดังนะ เออ สมัยก่อนโกเซนนี่ดังมากนะครับ อ่ะ เราก็เดี๋ยวมาดูอันต่อไปนะครับ อันนี้ก็ Power Master เนาะ ก็ อันนี้ก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูไม้นี้กันนะครับ นี่มี Pyrofill ด้วยนะครับ ไม้เนี่ยคือ Gravitas นะครับ แปดจุดศูนย์ เอส เอ็กซ์ เนาะ เคยใช้ไหม มันจะเป็นแบบก้าน แข็งนะครับ แล้วก็ไม้จะเป็น balance กึ่งหัวหนักนิดหน่อยนะครับ เป็นไม้บุกนะ อ่ะ เนี่ย Gravitas แปดจุดศูนย์ เอส เอ็กซ์ นะครับ ให้ดูสีเนาะ สวยไหม ดำทองออกแบบหุ่นยนต์หุ่นยนต์หน่อยนะครับ ไม้นี้ก็เป็นไม้ที่ดีนะครับ ไม้ดี ตีดี เป็นไม้ balance ที่กึ่งบุก นะครับ ทำได้ดีเนาะ ไม้ก็เป็น Pyrofill ทั้ง frame แล้วก็ก้านเลยนะ อืม แต่ที่ดีคือสีสวยนะครับ อืม อ่ะ ดูไม้ต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวไม้ต่อไปที่จะให้ดูนี่ก็เป็นตัว อาร์ เอ็กซ์ แอล นะครับ นี่น่าจะเป็นตัวท็อปมาใหม่เลยเนาะ อันนี้ก็ ยังไม่ค่อยได้ลองเหมือนกันนะ เคย เคยตีมาอยู่บ้างนะครับ อันนี้ มันจะมีตัว สี่ ยู กับ ห้า ยู นะครับ ก็สวยดีนะ อาร์ เอส แอล นี่ความสวยก็โอเคนะครับ พวกเรื่องสีทองสีอะไรเนี่ย เนี่ย แมกนัมนะครับ เอ็ม แปด อันนี้ก็เป็น สี่ ยู อันนี้ให้ดู frame นะครับ อืม เฟรมแบบเนี้ยค่อนข้างบุกได้ดีนะครับ จะเป็นแบบ กึ่งต้านอากาศด้วย แล้วก็กึ่งที่ทำให้ไม้มีแรงกดด้วยนะครับ แล้วก็ทนแรงบิดด้วยเนาะ แต่พวก balance อะไรเงี้ย control หน้าไม้ได้ดีนะครับ ให้ดูสีนะครับ สีสวยมากเลยเนาะ ดูเรียบๆนะครับ แต่สวย อืม อ่ะ อันนี้ก็อีกไม้หนึ่งเป็น ห้า ยู นะครับ อันนี้เป็นไม้ไวเลยเนาะ ก็ไวด้วยน้ำหนักนะครับ Helix เนาะ Helix เอช เจ็ด นะครับ อ่ะ ให้ดูไม้กัน Helix นั่นก็น่าจะหมายถึงเฟรมข้างๆที่บิดนะครับ ดูเฟรมเนาะ สังเกตที่เฟรมนะครับ มันจะเป็นเฟรมบิดแบบได เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ เลยนะ ได เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ มันจะบิดตรง T-joint ใช่ไหม พออันนี้มันไปบิดตรงไอ้นั่นอะตรงสองข้างอะเก้ากับสามนาฬิกาเงี้ย มันจะช่วยเรื่องของการ swing control ที่ดีขึ้นนะครับ อืม ทำให้มีแรงกดหน้าไม้มากขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นตาไก่เนาะ โกเซนนี่ชอบแถมตาไก่นะ <laughs> ดีเหมือนกันนะครับ จะได้ไม่ต้องไปหาอันอื่นมาเปลี่ยนเองนะ อันนี้ก็เป็น Root Armed หกพันเก้าร้อย นะครับ เอส พี เนาะ อืม อันนี้ก็เป็น Nano Fair รุ่นล่างๆกับ เจ็ด เพ นะครับ อืม แต่รุ่นที่ผมชอบก็คือ Conical อี เอ็กซ์ นะ อันนี้ไม่ค่อยมีนะครับ อันนี้ก็เป็น N เนาะ บี จี แปดสิบ Power บี จี หก Ultimax Gosen G Tone ห้า อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ใช้ได้แต่ผมว่ามัน มัน feel มัน อันนี้ไปหน่อย นุ่มไปหน่อยนะครับ ก็มีเยอะนะ N มีให้ครบเลนอยู่นะครับ ต่อมานี่ก็เป็นรองเท้าเนาะ อันนั้นเป็นรองเท้ากีฬาอย่างอื่น น่าจะฟุตซอลนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกแบตของ อาร์ เอส แอล นะครับ อืม นี่ อาร์ เอส แอล นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะครับ ข้างหน้าก็เป็นพวกรองเท้าเนาะ เป็น ASICS Mizuno นะครับ Yonex ก็มีเนาะ ก็เป็นตัวใหม่ๆเลยนะครับ ASICS พวกเจล Rocket Mizuno Wave Core อะไรเงี้ย เนี่ย Yonex ก็มีตัวใหม่ๆเลยนะครับ Aeras อะไรก็มีหมดนะครับ ครับก็เนี่ยเราก็เสร็จละร้านของ Exodus นะครับ ร้านก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ แต่ป้ายหน้าร้านจะเป็นร้านนกแก้วร้านไพลอตอะไรอยู่นะครับ แต่ผมได้ยินเขาบอกว่าเขาแยกมาทำเองแหละ ก็ชื่อร้าน Exodus นะครับ ก็มาทางจุฬาซอยสิบสองเนาะ ด้านหลังนะครับ ก็เดินชิดขวามาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็จะเห็นร้านเองเนาะ ร้านเล็กๆนะครับ ก็โอเคนะ ผมคิดว่ามันก็เป็นของที่ไม่เหมือนกับร้านอื่นดีนะครับ อย่างน้อยก็ยังมีพวกไม้มิซูโน่ แล้วก็โกเซนนะครับ ที่ผมชอบนะ สอง สองยี่ห้อนี้นะ ในร้านนี้นะครับ แต่โกเซนเนี่ยก็จะเป็นไม้ที่ออกรุ่นกลางๆหน่อยนะครับ รุ่นท็อปก็อาจจะไม่ได้เยอะนะครับ ก็ตัวที่ผมชอบก็จะเป็นพวก Conical อี เอ็กซ์ อะไรเงี้ย มันก็ไม่ค่อยมีนะครับ แต่ตัวที่ฮิตๆอย่าง Inferno อะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนะครับ แต่ตัวอื่นก็มีเนาะ แล้วก็ตัวพวก อาร์ เอส แอล ที่ราคามันไม่ได้แพงมากกลางๆนะครับ แต่ก็ตีดีๆก็มีนะ พวก เอ็ม สิบสาม Diamond เอ็กซ์ เจ็ด อะไรเงี้ย พวกตัวอื่นก็ตีดีนะครับ อาร์ เอส แอล เนาะ ตัวล่างๆก็มีนะครับ ก็โอเคนะ อืม แล้วก็มันมีไม้แปลกๆให้ดูใครชอบดูไม้ก็อาจจะมาได้นะครับ เออ แล้วก็ไอตัว Mizuno Prototype หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยก็เป็นไม้ที่ โอเคนะครับ มันเป็นออก balance แล้วก็หน้าไม้ไวเนาะ มันก็สีสวยด้วยนะครับ ใครอยากลองไม้แนวแนว Mizuno ที่รุ่นไม่ได้ top มากนะครับ ตีง่ายหน่อย แล้วก็ feel มันไม่ได้ตื้อเท่ารุ่น top นะครับ ก็อาจจะมาลองรุ่นพวกกลางๆได้เนาะ พวกไม้ Mizuno เนี่ยผมว่าไม้รุ่นกลางๆเนี่ยมันมันจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ แล้วก็ feel มันก็จะดีกว่าเนาะ พวกรุ่น top ๆของ Mizuno เนี่ย feel มันจะตันๆแน่นๆนะครับ แล้วก็อาจจะ ต้องใช้เทคนิคในการตีสักนิดนึงนะครับ ที่เหลือก็เป็นพวก Gosen Gosen ก็ น่าจะพอรู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็แต่ก่อนนี่คือฮิตมากนะ ก็เป็นไม้ที่พวกตีง่ายอะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาที่มันเลิกฮิตกันไปเนี่ยเพราะมันจะเจอปัญหาตรงกาวันชาฟนะครับ มันชอบหลุดอะไรเงี้ยเนาะ หรือมันหลวมนะครับ ใครที่มาเลือกไม้ก็ลองเลือกเลือกดูตรงนั้นให้ดีๆแล้วกันนะครับ ส่วน N นะครับ N ก็ครบ range อยู่นะครับ มีทั้งพวกสาย power control ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Yonex นะครับ สาย Yonex เนี่ยที่นี่ก็มีครบนะครับ ส่วน Victor เท่าที่เห็นก็มีอันเดียวเนาะ ก็เป็นตัวจุดหกหกนะครับ ส่วน N Gosen เนี่ย N Gosen ถามว่าเป็น N ที่ดีไหมเป็น N ที่ใช้ได้นะครับ แต่ผมว่า feel มัน feel ของ N เนี่ยมันดูนุ่มแล้วก็มันดูแปลกๆไปนิดนึงนะครับ Gosen G Tone ห้าเนาะอืม ที่เหลือก็เป็น accessory อะไรต่างๆนะครับ ก็พอใช้ได้นะ ส่วนรองเท้าเนี่ยก็มีครบ range นะครับ ก็มีทั้ง Yonex Asics Mizuno นะครับ แค่ Asics Mizuno นี่ผมว่าก็โอเคแล้วนะครับ ใน range นี้นะสำหรับคนที่ชอบ สอง แบรนด์นี้นะครับ ก็เป็นตัวใหม่ๆด้วยนะ ไม่ใช่ตัวเก่าๆนะครับ ตัว Yonex ก็เป็นตัวใหม่ๆเหมือนกันนะครับ พวก เอ แอล สาม พวก Cassette Drive อะไรพวกเนี้ยเออก็มีนะครับ ตัว อี เอ็กซ์ หกห้า แซด อะไรนะ สีส้มนะที่ออกมาใหม่แล้วก็มีนะครับ ก็โอเคเนาะ แล้วก็ลูกแบตส่วนใหญ่ก็จะเป็น อาร์ เอส แอล นะครับ ส่วนในเรื่องของพนักงาน พนักงานเนี่ยผมคิดว่าร้านเนี้ยค่อนข้างดีนะครับ เหมือนระบบอัตโนมัติเลยอะ ผมคิดว่างั้นนะ ตอนผมดูเนี่ย ผมจับไปที่ไม้ไหนก็จะมีคำอธิบายขึ้นมาให้ทันทีเลยนะครับ พนักงานดูแลค่อนข้างดีเนาะ ร้านนี้แล้วก็ สุภาพด้วยนะครับ อืม ก็ ร้านเล็กๆนะ ถ้าใครมีโอกาสก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับ เออ เราก็อยากสนับสนุนร้านเล็กๆอย่างนี้เนาะ แล้วก็มันก็เป็นไม้พวกที่จะแบบไม่ไม่ค่อยมีใครเคยใช้อะ เออ ใครอยากไป ลองพีชีพดูก็ไปได้นะครับ แต่เป็นไม้ดีนะเออ ผมบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นไม้ค่อนข้างดีหลายไม้นะครับ แต่ต้องไปลองจับจับดูนะว่ามันจะเข้ามือเราหรือเปล่านะครับ ส่วนในเรื่อง performance เนี่ยผมว่าโอเคแทบทุกไม้แหละเออในไม้รุ่นกลางๆนะครับโกเซตรุ่นกลางๆ แล้วก็พวก อาร์ เอส แอล อย่างที่ผมบอกพวก เอ็ม หนึ่งสาม อะไรพวกเนี้ย หรือว่าไอตัวที่มันออกใหม่ที่มี สี่ ยู กับ ห้า ยู เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่ร้านก็จะมีเพจอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ตามนี้เนาะ คือใครอยากได้อะไรก็เข้าไปถามเขาได้นะครับ ผมก็ไม่ได้รู้รายละเอียดมากนะครับ เอาละครับ วันนี้เราก็จบเท่านี้นะครับสำหรับร้าน Exodus เนาะ หลัง สนามศุภชลาศัยนะครับ จุฬาซอย สิบสอง นั่นเองนะครับ ใครสนใจก็ไปได้เนาะตามนี้นะครับ ร้านเล็กๆไม่ใหญ่มาก แต่มีของที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนะครับ ส่วน อี พี หน้าเราจะไปไหนต่อก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ใครสนใจก็เข้าไปสนับสนุนกันได้นะครับ จุดประสงค์หนึ่งที่อยากทำ On Tour เนี่ยขึ้นมาก็คืออยากให้เห็นร้านเล็กๆนะครับ ผมก็ไม่ได้ดังมากหรอก แต่ผมอยากให้หลายๆคนได้เห็นร้านเล็กๆ หรือว่าร้านที่อาจจะมีของแปลกๆ แต่ไม่ได้ดังมาก ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีบริการที่ดีเนาะ ก็อยากให้สนับสนุนร้านพวกนั้นนะครับ ก็หนึ่งในจุดประสงค์เนาะ ส่วนร้านใหญ่ๆที่ไปเนี่ยก็อยากให้เห็นพวกไม้หลากหลายนะครับ ไม้หลากหลายสีหลากหลายแนวอะไรเงี้ย อยากพาไปชมงานอาร์ตซะมากกว่านะครับ อันนั้นก็เป็นอีกจุดประสงค์หนึ่งนะครับ ส่วนวันนี้ผมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ